พูดแล้วร่วมมาแผ่นดินไหว เนี่ยแผ่นดินไหวรู้ตัวเขาปะเนี่ย แผ่นดินมันไหวไม่หน่อย บ้านโยกโยกแผ่นดินไหว
ที่ไหน
ที่บ้านเราเนี่ย
เหรอไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าเนี่ยแผ่นดินไหวที่ไหน
ไหวเหรอ
แต่บ้านเรารู้สึกนะเจ๊เขาเรายืนอยู่โยกนะ เด็กออกเต็มร้านเลย
เหรอ
ไหว ตอนแรกผมนึกว่าเป็นความดันขึ้นเปล่า
โอ้เวียนหัวเวียนหัว
ว่า เฮ้ยแต่ตอน นั้นตอนเราเด็กๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ไอ้ที่นี่ยืนอยู่นี่เด็กไม่ตกใจ
ไหว เด็กไม่รู้สึกเลย
เฮ้ยน้ำ
ดูมันนั่งดู
เนี่ยยืนอยู่นี่
ความดันมันขึ้นเนี่ยวะ
เป็นอะไรวะเนี่ยไอ้เด็กมันบอกว่า
คนลุกเลย
ไอ้เด็กมันนั่งอยู่บอกว่า เอ๊ะเวียนหัวแม่งวิ่งออกมาข้างนอกกัน
เนี่ย
โอ้นี่ครั้งที่สองในชีวิตนะเนี่ยที่เจอที่เนี่ย
ตอนเด็กๆมีป่ะ
แล้วตอนอยู่เมืองนอกนะเจอ5-6 รอบในแผ่นดินไหวเนี่ย
เฮ้ยแต่ตอนเราเด็กๆมาถึงโลเคย
มีครั้งหนึ่งตู้สั่นเลย ตู้มันสั่นเลย
แล้วหมูมันใจกลางเข้าบ้านแถวกลางแถวกลาง
ต้องใกล้อ่ะต้องใกล้อ่ะ
กลางเนาะ เฮ้ยขนลุกเลยเนี่ย
เออ
เสาอยู่นั่งในบ้านเนี่ยเสาทางแอค
ตอนเด็กเจอครั้งหนึ่งแล้วนี่ผ่านเป็น10 ปีอีกครั้ง
ไอ้ไก่โตมาแล้วที่
ตรงนี้ไหว
ยังเวียนหัวเลยพวก
อ้าว
เนี่ยยังไม่ออก
อาจจะ เรื่องกับงานนี่ไง คือเพ่งอยู่กับงานนี่ไม่ได้สนใจ
นะ โอ้ ชอบมาคุย เราจะไม่รู้ อ้าว ผมก็ ไม่รู้อะไร เสาบ้านสั่นเลย ได้อยู่ครับ ตอนเด็กๆที ไอ้เจ๊แต่เจ๊มันพูดถูกนะเราภาคกลาง บ้านเราก็ล้มยากดินเราแน่น เสาบ้านสั่นเลย แต่เจ๊มันพูดถูกตลอดภาคกลาง บ้านเราก็ล้มยากดินเราแน่น
แผ่นดินไหวนี่หว่า
บ้านจะถล่ม โยก โยกไปโยกมาแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวรู้ตัวเขาปะเนี่ย แผ่นดินมันไหวไม่หน่อย บ้านโยกโยกแผ่นดินไหว
ที่ไหน
ที่บ้านเราเนี่ยทีนี้
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเนี่ยแผ่นดินไหวที่ไหน
ไหวเหรอ
แต่บ้านเรารู้สึกนะเจ๊เพราะเรายืนอยู่บนโยกนะ เด็กออกเต็มร้านเลย
ก็
เดี๋ยวไหวเราตอนแรกหนุ่มนึกว่ากูความดันขึ้นไงเสาบ้านโยกเฮ้ยแต่ตอนนานๆนะตอนเราเด็กๆเคยเนาะ
โอ้เวียนหัวเวียนหัว เออ ใช่ใช่ไอ้ที่นี่ยืนอยู่นี่เด็กไม่ตกใจ
ไหว เด็กไม่รู้สึกเลย
ไอ้นาง มึง
หนุ่มมันนั่งหนุ่มนึกหนุ่มว่าความดันกูขึ้นไงวะ
เออเนี่ยยืนอยู่นี่ดูกูเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้เด็กมันบอกว่า
ขนลุกเลย
ไอ้เด็กมันนั่งอยู่บอกว่า เอ๊ะเวียนหัวไม่วิ่งออกมาถึงนอกกัน
เนี่ย
โอ้นี่ครั้งที่สองในชีวิตนะเนี่ยที่เจอที่เนี่ย
ตอนเด็กๆทีป่ะ
ตอนอยู่เมืองนอกนะเจอ 5-6 รอบไอ้นั่นมันไหวเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยแต่ตอนเราเด็กๆหมายถึงว่าโดเคย
มีครั้งหนึ่งตู้สั่นเลย ตู้แม่งสั่นเลย
เฮ้ยอย่างนี้มันใจกลางที่พม่าหรือแถวการเนี่ยแถวการต้อง
ต้องใกล้อ่ะต้องใกล้อ่ะ
การ
เนาะ
เฮ้ยขนลุกเลยเนี่ย
เออ
เสาหนุ่มนั่งในบ้านเนี่ยเสาดังแอดนะ นิดๆ
ตอนเด็กเคยครั้งหนึ่งแล้วนี่ผ่าน10
เออ
ปีครั้งหนึ่ง
อย่างนี้เลย อ้าว
ดีแล้วล่ะเจ๊กไม่ เจ๊ก
อาจจะ อะไรกับงานนี่ไง ดูเพ่งอยู่กับงานนี่ไม่ได้สนใจ
ฮะ รู้ ก็ออกมาคุย เอาจะไปรู้ เอา ผมก็ จะไปรู้อะไร เสาบ้านสั่นเลย แผ่นดินไหวนี่หว่า แผ่นดินไหวว่ะ ไปดูกับแม่ก่อน แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว เดี๋ยวไหว เราตอนแรกมึงนึกว่ากูความดันขึ้นนี่เปล่า เสาบ้านโยเฮ้ยแต่ตอนนานๆตอนเราเด็กๆเคยเนาะ ไหวเด็กไม่รู้สึกเลย หนุ่มมันนั่งหนุ่มลุกหนุ่มว่าความดันกูขึ้นไงวะ ขนลุกเลย เนี่ย ตอนเด็กๆมีป่ะ อ๋อเฮ้ยแต่ตอนเราเด็กๆหมายถึงว่าโดเคย แล้วอย่างนี้มันใจกลางที่พม่าหรือแถวกลางแถวกลาง กลาง เฮ้ยขนลุกเลยพี่อะ เสาหนุ่มนั่งในบ้านเนี่ยเสาดังแอ๊กนะ เออ เนี่ยเจ๊
อาจจะ งานนี่ไง คือเพ่งอยู่กับงานนี่ไม่ได้สนใจ
ฮะ โอ้ ต้องมาคุย เอาจะไปรู้ เอา ผมก็ จะไปรู้อะไร เสาบ้านสั่นเลย